สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนสุหมองสุบอนพวกพ่อก็สอนน้องแทนนะพี่น้องเนาะน้องแทนกินหมากแอปเปิลกับกินข้าวพี่น้องเอ้ยทุญ่านะไหมลูกทุญ่า เอ้ย ลอยก็สบายดีปะลุงนะแม่ สบายดีงามๆ เฮ้ย พากันหอกกันนอนตื่นสองไอ้น้อง พากันกินข้าวผัด ทางน้องก็จะกินอีหยังหมากแอปเปิลจะสิเบิดหมากหนึ่งเลย จะกินหรือกัดถิ่มกันแท้ กินยังคู่มื้อนี่เพิ่นอยากกินเองทั้งนั้นคู่มื้อนี่นะ อืม อืม ส่วนมากนะถิ่มหลายกว่า อืม เอาไว้ได้หมากแอปเปิลถือไว้ถือไว้ มื้อเช้าแม่น้องแท้แม่น้องแทนอุ้มเพิ่นมาอุ้มเพิ่นมาเฮือนรถตลาดน้อยมาขาย มาขายจังว่าเฮ็ดได้มาอุ้มมาจังแล่นไปจะไปเผารถตลาดน้อย ไปเผารถตลาดน้อยแม่น้องแทนน่ะมามาเฮือนคิดว่าเพิ่นสินำมารถตลาดน้อยกับบ่ไปรถตลาดน้อยน่ะก็ได้ จำเป็นต้องซื้อให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ซื้อหมากแอปเปิ้ล นี่แหละหมากแอปเปิ้ลนะหาพันได้สองหน่วย เศร้าบาทได้สองหน่วย คันว่ามักเงาะก็หาหน่วยต่อเศร้าบาท เฮ็ดให้ได้แม่น้องแทนเพิ่นอยาก เอื้อยกับน้องพากันกินข้าวแน่นแหละถ้ามีหมู่กินเพิ่นก็กินอยู่ กินก็พอปานนั้นกินน้ำถิ่มน้ำ บ่วงก็บ่ต้องใส่ดอกบ่วงก็ใส่มือหยิบเอา แซ่บอยู่ร้อยข้าวผัดนะ น้องพาใส่ น้องพาใส่กับน้องแทน พากันกินข้าวซองไอ้น้อง ถิ่มน้ำกินน้ำ เอาเผากินลูก พ้นกะ พ้นกะกะลาสิมืดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่เห็นแดดเห็นนาย มืดคือพ้นสิตกนี่แหละ เมื่อวานนี้ตกพี่น้อง ตกว่าสิได้ดูดน้ำใส่ตะกร้าบ่ได้ดูดซ้ำ ตกลงมาให้ก่อน อืม ฮึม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  นั่น กินเนี่ยกว่าลูก อย่าคายถิ่มนะกิน กาดกินเองอืม อืมพ้นสิตกลูก กินเองกินแล้วก็เปื้อนน้ำอะไรเด็ดตามภาษาเด็กน้อยเพราะว่ากินเอง เพราะว่าแม่อยากป้อนก็บอกให้ป้อนแล้วให้กินเอง อยากกินเอง ใหญ่แล้วอยากกินเองว่าซะ ยายแม่ไปอาบน้ำให้ลูก กินตามภาษาเด็กน้อยนั่นแหละเนาะ กินแล้วก็เปื้อนแล้วก็เช็ดใส่ตัวเองแล้วบาดนี้ โอ้ยมาหน่อยเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งอีหยังสิเข้าตานะเบิ่งเบิ่ง เฮ็ดคำน้อยๆนะกลัวบ่เนี่ยไหน มื้อนี้นะไอ้น้องนะ บ่ห้ามก็กินดีๆบ่ห้ามก็ กินทั้งข้าวกินทั้งหมากแอปเปิ้ล
วันจะไม่สม
ไปไหว้ในลูกแมงวันแห่งกระตอมนะ อืม เหมือดพล เหมือดผ้าเหมือดพล คือพลสิตกนะบ่มีแดดเลยพี่น้องมื้อนี้นะ มีแต่ครึ้มทั้งนั้นเลย
ฮ่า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 กันนั่นด้วย ฝนมันจะตก
อืม เป็นน้ำอีลอยนอนเว้นนี่บ่จัก บ่ แต่เก่าอีลอยคือเว้นนอนเว้น เพิ่นเห็นเห็นเขาใส่เสื้อโซบาแล้วเพิ่นอยากจะได้เสื้อโซบาพี่น้องเลย เห็นเขาใส่แล้วงามเพิ่นว่าอยากได้เพิ่นว่า เมื่อในเพิ่นใส่นะ หุ่นเพิ่นดีคือหยังนี่ได้น้องพาใส่ เห็นเขาใส่แล้วงามเพิ่นว่า เพิ่นอยากได้ใส่อยากใส่คือเขา ก็เลยบอกเพิ่นว่าให้เอื้อยมีเงินเดี๋ยวเอื้อยสิซื้อให้ใส่เด้อว่ะ บาดเอาออกมันเบิดที่ร้อยทุกอย่างนะ อืม กินลูกนั่งกินบัดนี้ กินแล้วไปหาอาบน้ำไว้ไว้ เบิ่งเอาสังเกตกินกะ บักคำสิไปไสลูกบัดนี้ บักคำสิไปไส ตกได้ลูกตกได้ร้อยน้องน้องสิตกน้องสิเฮ็ดหยังนั่นนะ งายล้างได้ลูกงายล้างได้ มากินให้มันแหละมากินให้มันอิ่มเข่านะ อืม ถ้าญาติกันกินนะกิน เฮียก็ย่างมันก็เพราะว่าให้มัน ให้น้องแทนนะกินเลยเพราะว่าเพิ่นกินย่างก็มีหมูกินนะเพิ่นกินแน่ นี่มาเงาะเรือหมากเดียวนะ มาเงาะเรือหมากเดียว เดี๋ยวแม่สิพาไปอาบน้ำลูก บ่วงกระสือข้าวผัดในโหลดตลาดน้อยนั่นแหละ บ่วงก็บ่มี บางคันนะมีบ่วง เฮ็ดเฮ็ดกับบ่ลังบอน ก็ออกแล้วลังบอนก็บ่ทันได้ออก แม่น้องแทนนี่คือสิบ่ได้กินน้ำหมูดอกนอกจากพอน้องแทนไปหา พอน้องแทนเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดงาน เฮ้ย เตหน่อยเตมาหน่อยเด้จากบาทเด้ ฮะ น่ะ อย่าเห็นนั่นนั่นที่ลูกอย่าเห็นนั่นนั่น เดี๋ยวป้าลุงสิหาย มากินข้าวไว้ไว้ อืม เอาเผากินไว้ไว้บางห้ามอิ่มแล้วบ่ เผากินไว้ไว้เผากินไว้ไว้แม่จะสิได้เอาอิหยังมาล้างเตียงไว้ไว้ แม่จะพาไปอาบน้ำ การกินเป็นหน่วยโลด สิปาดก็บ่ให้ปาด ลอยกินมันเบิดลอย เอามือนั่นน่ะหยิบเอาโลด กินให้มันเบิดไผบอกอีลอยมากินข้าวผัดนะ เวลาเอื้อยพานให้กินก็กิน คันว่าน้องก็กินแอปเปิ้ล โอ้ย เอาไว้ เอ้ยบอกว่าแน่ใด ว่าดังๆ อืม คนก็คือสิตกนี่พี่น้องเอ้ย เนี่ยปุ๊พากันกินสะทราย อย่าหมอกเลยส่องไอ้น้อง อย่าเฮ็ดเต้านมมันสิแตกนะ หามเอ้ย หมักแอปเปิลเด้ ใส่แอปเปิลนะ แอปเปิลนะ ขี้ดื้อ จอมป่วน ลาแล้วพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะลาแล้วบ๊ายบาย